ส่วน สามสิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับ ชุมชนหมู่ที่ห้าส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะสาวงามผู้เข้าประกวดนะคะชุมชนที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นสาวงามนะคะชุมชนหมู่ที่ห้านะคะคุณแม่หมอกนะคะหรือนางสาวหมอก พรมกัญญานะคะขานชื่อผิดก็กราบขออภัยด้วยนะคะคุณแม่นะคะโดยการนำของผู้ใหญ่อนุชาติบอลคำแล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบุญนาวรังมาศนะคะเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ เอฟ ซี เหนียวแน่นเช่นเคยค่ะชุมชนหมู่ที่ห้านะคะ
ได้รับกระซิบจากข้างเวทีว่าชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อหมูเด้งนะครับ แม่หมอกขอขออภัยนะครับขอประทานอภัยแม่หมอกนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่หมอกของเรากำลังเรียกเสียง นะคะเรียกเสียง ขอคะแนนเสียงนะคะจากผู้รับชม เอฟ ซี ด้านล่างนะคะ อย่างเหนียวแน่นเช่นเคยนะคะ
ครับลำดับต่อไปครับหมายเลขหกครับนางสาวธนิดาวงพิพัฒน์นะครับ ชื่อเล่น คุณแม่หมูเด้งนะครับอันนี้หมูเด้งตัวจริงนะครับ
อันนี้เปลี่ยนชื่อกระทันหันเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
อายุหกสิบสองปีนะครับสัดส่วนสี่สิบสาม สามสิบสี่ สี่สิบสามนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับชุมชนหมู่ที่หกส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะนางสาวธนิดาวงศ์พิพัฒน์หรือคุณแม่หมูเด้งค่ะ <laughs> นะคะตอนนี้นะคะชุมชนหมู่ที่หกส่งเข้าประกวดค่ะอายุหกสิบสองปีนะคะโดยการนำของพ่อผู้ใหญ่สมพงษ์อุ่นเจริญค่ะ พร้อม เอฟ ซี ชุมชนหมู่ที่หกค่ะ ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ของเรานะคะก็นำพวงมาลัยนะคะมามอบเป็นขวัญและก็กำลังใจนะคะให้กับสาวงามผู้ทรงคุณค่ารุ่นอายุหกสิบปีในดวงใจของท่านนะคะ ค่ะแม่หมูเด้งนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่ากระแสโซเชียลหมูเด้งมาแรงมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการสร้างสีสันและเพิ่มความอลังการของการจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางเทศบาลตำบลสมเด็จของเราค่ะและแน่นอนค่ะหมายเลขสุดท้ายค่ะ
และหมายเลขสิบครับนางสาวเบญญาดาเรืองเดชครับ ชื่อเล่นนะครับแม่เบนครับ อายุเจ็ดสิบสามปีสัดส่วนสามสิบแปด สามสิบ สามสิบหกนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมชุมชนหมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะคุณแม่เบญญาดาเรืองเดชนะคะหรือว่าแม่เบนนะคะชุมชนหมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดโดยการนำของพ่อผู้ใหญ่สถานโนนทิงค่ะ เสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับพ่อผู้ใหญ่ของเราแล้วก็ เอฟ ซี ชุมชนหมู่ที่สิบยังเหนียวแน่นค่ะยังมาให้กำลังใจเชียร์นะคะสาวงามที่เข้าประกวดในนามชุมชนของท่านนะคะต้นสังกัดแต่ละชุมชน คืนนี้นะคะท่านมีเท่าไหร่ก็ควักมานะคะให้กำลังใจสาวงามผู้เข้าประกวดของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าประกวดสาวงามนะคะที่สวยงามรวมถึงสาวงามผู้ทรงคุณค่ารุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะซึ่งคุณแม่เบนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ เรียกได้ว่า คุณค่านะคะ สวยงามสง่านะคะเหมาะสมตามวัยตอนนี้ก็กำลังเรียกคะแนนจากทางคณะกรรมการนะคะและพี่น้องชาวอำเภอสมเด็จรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวงานลอยกระทงของทางเทศบาลตำบลสมเด็จของเรานี่รอบแรกใช่ไหมคะท่านรอง
รอบแรกครับ
ค่ะเรายัง
ในรอบ ในรอบนี้จะเป็นการโชว์
ค่ะ
โฉมงามนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้ยนโฉมรวมถึงเรียกคะแนนนะครับจากท่านคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ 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 รอบที่สองค่ะ ยังสนุกมากกว่านี้นะคะเราจะได้มารับชมนะคะการตอบคำถาม ค่ะคุณแม่ม็อกนะคะเดินมาด้วยท่วงท่าที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะให้กับลูกหลานชาวอำเภอสมเด็จของเราได้รับชมเป็นบุญตานะคะที่เราจะได้รับชมนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในการประกวดนะคะ
และหมายเลขสิบครับนางสาวเบญญาดาเรืองเดชครับหรือว่าแม่เบนนะครับอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับสัดส่วนสามสิบแปด
มา
สามสิบ สามสิบหกส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัมชุมชนหมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะคุณแม่เรานะคะคุณแม่เบญญาดาเรือง ค่ะอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ ชุมชนหมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดค่ะตอนนี้ เอฟ ซี ชุมชนหมู่ที่สิบก็เหนียวแน่นเช่นเคยไม่น้อยหน้า ชุมชนแต่ละชุมชนค่ะ คุณแม่ เป็นไป ด้านหน้า นะคะ ทางคณะกรรมการของเราได้ยนโฉมนะคะในรอบแรกนะคะหลังจากนั้นก็จะไปเก็บตัวด้านหลังเวทีนะคะ และเสร็จจากนี้นะคะเราจะมารับชมศิลปะวัฒนธรรมนะคะบนเวทีของเรากันต่อนะคะจากการแสดงของลูกๆจากโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนจากทางโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมนะคะซึ่งลูกๆของเราจะได้มาแสดงบนเวทีหลังจากที่นางนพมาศนะคะรุ่นทรงคุณค่ารุ่นอายุหกสิบปีของเราไปเก็บตัวด้าน ร้อยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการแสดงชุดสองโรงเรียนนะคะก็จะเป็นชุดโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมนะคะเสร็จจากนั้นก็จะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของน้องๆลูกๆจากโรงเรียนครูรุมิตรประสิทธิ์ศิลป์ค่ะ ก็แสดงการแสดงครูรุมิตรประสิทธิ์ศิลป์เสร็จนะคะก็จะได้มารับชมนะคะ การประกวดนางนพมาศ นะคะใน รุ่นทรงคุณค่านะคะรุ่นอายุหกสิบปีในรอบที่สองถัดจากการแสดงของโรงเรียน เวทีต่อจากนี้ไปค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะได้รับชมการแสดงจาก
โรงเรียนสมเด็จพิทยาคมนะครับในชุดการแสดงลายนาคนะครับอำนวยการแสดงโดยท่านดรภูมิศักดิ์แสงกัญญาผู้อำนวยการโรง